สวัสดีครับ ผม Pingping By THUNDERSOUND ครับ มารับชมรับฟังชุดนี้ครับ เบส สิบห้า นิ้ว สองคูณสอง นะครับ เล่น power หนึ่งตัวเล่นแยกนะครับ ข้างหนึ่งเป็นเบสข้างหนึ่งเป็นกลางแหลมนะครับ ชุดนี้ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ มารับชมรับฟังกันครับ อยากลั่นๆแบบนี้ทักกันเข้ามาได้เลยครับ สินค้ามีพร้อมส่งครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศครับ นะครับ ก็หากพี่ๆนาๆท่านใดนะครับ สนใจชุดนี้นะครับ ก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ชุดเบส สิบห้า นิ้ว สองคูณสอง นะครับนะฮะใช้ power ที ดี หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ หนึ่งแท่นนะครับ ขับแยกนะครับ ข้างหนึ่งเป็นเบสข้างหนึ่งเป็นกลางแหลมนะครับ แล้วก็ใช้เป็นปีคอร์สสองทางนะครับ แยกนะครับนะฮะแล้วก็ผ่านมิกเซอร์ หก ช่องนะครับนะฮะราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับนะฮะสินค้ามีพร้อมส่งนะครับนะฮะ ก็หากพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ สินค้ามือหนึ่งมีรับประกันนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ โอนจริงส่งจริงครับ Pingping By THUNDERSOUND นะครับ รักกันชอบกันก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามเพจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ